สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆเลย โอ้ทางนั้นกำลังไถนาหุดเทินๆอยู่
ที่ช้าแต่ละเมื่อ คน มาวันนี้คือ
ยังคืนในส่งนะยังคืน
อันนี้รับประทานอาหารแต่เช้าเลย
ทั้งโอวัลตินมาม่า
ทั้งโอวัลตินทั้งมาม่าครบสูตรนะแต่ละมื้อต้องแบบนี้แหละพี่น้อง
น่าจะพูด แต่ที่นี่คือนี่คือแบบ
น้องเนย สุดเลยนะ <laughs> โอ้
แต่ข่อยอาบน้ำอยู่ได้
เอาอันนั้นมาส่งในวันกระตานะ ก็จะไปหาอย่างไรเมื่อไร
มาเบิ่งอยู่ในพี่น้อง
อยากไปปลาอย่างเตียงอาบเมื่อเข้าก่อน
ตอนเช้าๆพ่อแม่กำลังสิหมกหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
ไปพักเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง แม่เป็นคนลงมือ หมกเองวันนี้
แซ่บพี่น้อง
ตักหมวกใส่กันเลย ไม่สดๆพี่น้องเอ้ย
จะสิเป็นยังไง
น้องเนยเอามาฝากอะไรเมื่อวานนี้
แกงกินแหละ
มันสิเป็นอะไรล่ะมั้ง จังหมา
เจ็ดเป็นหมา มันแจมก็
แกะมึงดู ชิมมึงก่อนสิน้ำตา
คือจางคือแจมดูฮะ
เอาให้หนูเจ
ฮะ
น้ำปลามาใส่ เอามาจ้า
ปลาแดกพ่อมาเนาะ
บ่พอแล้วใส่น้อยเดียวนะมันได้สิแซ่บ
ใส่กูใส่ปลาแดกปรุงแน่เลย
ใส่อีก
ใช่นะ
ให้มันถือกินปลาแดกแหน่หน่อยหนึ่ง
มันแต่ตอนมันน่ะ
มันจั่งสิขึ้น มันจั่งสิขึ้นชื่อว่า
ญี่ปุ่นมันแต่ตอนมัน
หมกหน่อไม้สูตรบ้านนาพี่น้อง
อยู่บนหน้าใส่ไปเลย ใส่ไปเลยให้
น้ำพริกใส่อยู่บ่ปลาโลเนี่ย
มื้อนี้ลืมไมค์มื้อนี้
เอาเมื่อยเลย
<laughs> เออ
เอาไปเพิ่นลืมบ่ เบิ่งเอายังเอามาห่อยเอามาจามเอ็นบ่ห่อย กูตอกก็เลยมัดทั้งไร
เอาต่อคือเก่า
ตอกตอก
เฮ็ดให้อยู่ให้กินพี่น้องเราก็สิไปต่อสายอยู่ที่น้ำก่อน
ยกตาตื่นเนาะจัก10 20มัดเนาะ40มัด ยกตื่นอยู่บ่ยันบ่พอเนี่ย
นั่นนะ
อันยาวนะเบิดสิหา60มันคือว่าดำเหมือนบ่พอจะใส่เนาะยังมันเรือเนาะบ่รู้อะไร
มัดพอแล้ว
จัก10มัดเนาะ แล้วคนโลกต่อกัน ใส่เบิด
ไม่พี่แม่ไม่นั่งพี่นั่ง
ใส่เบิดบ่นี่
พี่ อ้อมอ้อมพี่
นั่นใส่แล้วมันเอาตอกมาแล้ว
เหี่ยวเจ้าตอกมาเลยเหี่ยว
เอง เอาเองกู
ไปเลยไปเลย
ไปลูก กูจะเอาหรอกตอกกู
น้องเนยน้องนี่กินอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็งุ้มก็ซ้ำไว้ห้อง
แล้วพี่แม่ อ่ะหกเป็นร่องแล้วกัน
เอาจองเนี่ยเนาะตักใส่แล้วดิ
ใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยหมกหน่อไม้สูตรบ้าน
เอาผิดรอ
บ่ได้กินแต่โดนๆเลยพี่น้องเอ้ยหมกหน่อไม้ ไม่ได้กินนานแล้วนี่จ้ะพี่น้อง
กินกะทิค่ะ ไปต้องสิพ่อลูกบ่ ไปกอมันเสา ครบแล้วบ่
เบิ่งให้เสียจานใส่หม้อนี่
ก็ได้ เดี๋ยว เอาใส่ก็ใส่สิรอพอแล้ว
เดี๋ยวเฮาก็บ่ซิมเลยเดี๋ยวซิมเอาก็เติมไปแดกแล้วก็พอแล้ว
เอาน้ำมันเนี่ยจักหน่อย นี่ของสิรอใส่จะหมาสองหมา อยู่ ปัด
เสียงมันเป็นยังไงน้อง
ว่ามันเป็นว่าเป็นไอแล้วมันกินบ่เนี่ยดาวมันมีที่นี่ เปิดน้ำเนี่ยนี่เปิดน้ำเลยบอกทุกเปิดจะบอก คือท่าน
น้ำเวลาอยู่
ฮะ นี่พี่น้องนี่มุกยังไง มุก5,000 กีบ9 บาท
มันเสียได้พี่น้องวะ หมกหน่อไม้จ้าพี่น้อง
ไม่ต้องก็คือพ่อหรือบ่วะ ยังบ่พ่ออยู่ นั่นแล้ว
มันรุดเด้อค่ะ ปิดก่อน
คิดซะก่อนลี
เสียงใดได้พี่น้องกับเสียงมันหนึ่ง
มันหนึ่งอันนั้นตื่นมีจักหน่อยก็ได้
อ้าวข้างหัวไปยังวะ
ง่าย อีเห็ดไปเด้
หมกหน่อไม้ ทำไมนั่น
โอ้ ป่านั่น
มาละ มันเละ
ทำอะไรจะไปผมว่ากัน หายเนาะหาป่ามันเห็ดก็ เห็ดไปตองนี่ เอาไว้ ให้ดีล้นแล้วเบ็ดมันนั่น
มันแปลกๆแปลกๆ
บัวแล้วมันนั่นดำ หาผ่ามันติดก่อน
จะการ
ปิดหนักปิดหนัก
ก็ ไปจีบเอาอันการหนึ่งตัวก็ลงเป็นการที่บอกพ่อก็เอาใหม่
อืม
มุกก่อนนะ
มกใส่หมอเลยเห็นได้นี่พี่น้อง
รู้
เลย มันใหญ่ไปเลยจิตใจจิตใจไปเลย
มุกยังไง
อย่ามาใกล้แล้วอย่ามาใกล้เอาไว้ถั่วนะ
กินอยู่
เนื้อไปคิดน้ำ
จะเป็นแหละปิดในลิต ปิดในมึงผู้ใหญ่นะปิดหัวกอกไว้ซะก่อนจะเข้าไป
มันเปียกเลยค่ะ
คิดอันนี้
ปิดหัวกอกซะก่อนถึงจะเข้าไป
เพื่ออันเปิดให้โต๊ะ ตลาดเต็มซะก่อน
บ่เต็มกระยามันหลายเลย
อันตลาดมันร้ายแต่แบบ
น่ะ เออ ปิดเลยมันมือมันเปียกบ่ฉันปิดนะ
มันอยากกิน
มันบ่อยากคึงอีเนยนะมันบืนใส่นะ ปลักไฟนะกูย่าน อืมยืดบืน
ไปดิไปปิดเองไหม
แม่โบคือตักน้ำสุขภาพ
มันสูงกว่าเก่ามันบ่ได้ต่ำคือแต่กี้ ที่มันต่ำแห้ง มันออกแล้วใหญ่หมอง ปิดซะทางตารางก็ลายแล้ว
ฮะ ยังไง
อีหยัง
เอาหลีดลงก่อนไปเอาหลีดนะแล้วแหละ
ไปใส่
ลกกาก่อน
เอากินเอากิน
มันกินเป็นเบิดกินเสียก่อน
น้ำไม่ได้
นิดหน่อยเออลืมใส่พริกมันใส่อยู่
อ้าวเขาก็ลืมเลย
นานบริใส่ใส่ซองลูก ลืมเลย
ลืมใส่พี่น้องเลย
กินเลยลง
ลกอัมบลายดอกพี่น้อง
ก็มากินหมัดมากินกันจะหาคลิปแล้วก็พ่อยังไม่เหลือ
อืม ฮะ บะ
ยัง
กระจก
กระจกพี่อยู่ห่มพี่
แม่ปลาให้พ่อในไว้ไว้ลูก
อยู่ห่มมันกระด้างง่าพี่ไปพอได้ไร
ไว้จังแลนมากเลย
จกหน่อยเท่าน่ะ ไป กระจก
เบิด เบิดแล้วเบิดแล้ว
ดีเบิดเนาะเอาใส่บ่
เบิ่งดูไม่ต้อง
ทอดไปยังงามอยู่กูเช็ดเช็ดไหม
มันมี
ใส่อยู่อันนี้
มาดูเลย
ใส่อยู่หมกพริกนี่เออไว้ไปเอาโจ๊กให้พอเนี่ย เด็ดเอาผมกระด้างง่าใกล้ๆนี่
เสร็จก็
นั่นเด็ดนี่ผมกระด้างง่านี่นี่นี่นั่นนะแค่ของขาดนั่น เห็นบ่ ย่างไป เพิ่มถามท่าน
หมกหน่อไม้อยู่เถียงนาน้อย เอาเลย
ใส่เนาะ
เอามาเอาขิงนะ
อ้าวใส่เบิดจ้ะ
พูดละมันมาเต็มที่อยู่มกเดียวให้น้องเลย
บัดนี้ โอ้กันใคร นั่นแล้วย่างไปโอ้ อย่าเพิ่มถามมันบ่ทันฮอดเนี่ย พูดดีๆเสียงไอ เอออย่าไปอย่าไป อย่าห้องเอาไปให้ เพิ่นห่อแล้วห่อเลย
ช่วยกันพี่น้องช่วง เอาแล้วเขาก็สิลงโลกาแล้วก็ดำหน้าต่อพี่น้อง
รถไข่ดอกบัวลายก็มาที่มาที่ตื่น
ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเรียบร้อย
มันก็ 40ปลายเลยนะฮะกะ
หมกหน่อไม้ ใส่หัวด้วยพี่น้อง
อันยังเรียกงุมเนาะ
นี่จ้าพี่น้องจ้า
เอากระแบะให้แล้วงุมลง
นี่ หมกหน่อไม้เฮาเต็มหวดเลย บ่าวดาวกระดูดน้ำใส่หน้าเพิ่นพู
เอาลงน้ำทางสิได้บ่
บ่ได้ดอก
จะลงน้ำทางไปสิได้บ่
น้องเนยก็ไปซอยพอ มันก็สิลงโลกาต่อ
ไทยคลองลงน้ำทางโลดเลยค่ะ
เฮ็ดคลองมาลงน้ำทางเลยบ่
มันบ่ถึง
โอ้กระโตกไอ้มาเอามาดูไปเถาเอาไปปิดเอ็น
ก็ไปจักจะขึ้นเลยพวก
ไปปิดจักแต่คืนว่าใช่พี่น้อง บรรยากาศก็ครึมๆนะจ๊ะมันเนี่ย ครึมๆมัน คันมีน้ำในเฮาดำนะโอ้ยไปไวๆเพราะว่ามันบ่แดดพี่น้องเอ้ย มันดำม่วนผู้น้องเนยถือกระตุกกระตามาแล้วผู้ เฮ็ดอิหยังออกในคอขี้ไก่ผู้บ้านสลอนบ่แม่นเฮ็ดปวกพี่น้อง เฮ็ดซะมาปีก็สิออกอยู่เบิ่ง ไปเหยียบน้ำอีกแหละ
อีลีดเอามาต่อยน้องแน่
มามามา พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะเราก็สิลุยโลกาต่อเนาะ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะ